สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับปุ้ยมิตซูตามใจนะคะ ดูซิวันนี้ปุ้ยมาที่ไหน นี่เลยค่ะ ปากปารานะคะ จังหวัดสตูลนะคะ วันนี้เรามีบรรยากาศ สวยๆมาฝากลูกเพจนะคะ แล้วเราก็มี รีวิวรถให้ดูด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้พาชมบรรยากาศก่อนนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจรถมิตซูบิชิไทรทัน 4 Wheel นะคะ สามารถติดต่อปุ้ยได้เลยค่ะ เพราะว่าปุ้ยไปส่งทุกจังหวัดทั่วไทยจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันว่ารถที่เรานำมาส่งวันนี้ เป็นรถสีอะไรเกียร์อะไรนะคะ แล้วแต่งแบบไหนนะคะ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็มาพบกันที่สวนทุเรียนนะคะ วันนี้เรามาถึงสวนแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ที่สวนทุเรียนนี้ทำไมเขาถึงเลือกใช้ไทรทันตอนเดียวโฟวิลนะคะหนึ่งเลยใช้งานได้ สมกับการใช้งานจริงนะคะ เข้าสวนบุกสวนอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็หล่อด้วยค่ะ เดี๋ยวหล่อยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ นี่เลยค่ะ ปกติลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะว่าอยากแต่งเป็นกันชนหน้าเหล็ก หรือเป็นกันชนหน้าเดิม แต่ทำสีหล่อๆแบบนี้ก็สามารถเลือกหรือแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ นี่ค่ะทำสีกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมรายละเอียดติด หนวดตัว C ให้ด้วยนะคะ ค่ะ ด้านล่างก็ติดเพิ่มเป็นชายกันชนล่างนะคะ ตัวนี้ลูกค้าพิเศษนิดนึงนะคะเข้าขึ้นเขาค่ะ มีทั้งสวนทุเรียนแล้วก็เข้าไปในเขาด้วยนะคะ ลูกค้าติดเพิ่มเป็นวินนะคะ ตัวนี้ จะติดกับกันชนตัวเดิม หรือเป็นกันชน หน้าเหล็ก KCC ก็สามารถติดวินได้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยค่ะ ในชุด ชายกันชนหน้าตัวนี้มีไฟตัดหมอกให้มาด้วยนะคะสเปคยางเราเลยค่ะ เป็นยางโอตานินะคะ แม็กลายดอกไม้ค่ะ หน้ายางก็จะเป็น 265/75 R16 นะคะ แม็กตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกลายแม็กได้ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นซุ้มล้อของ Mitsubishi Motor นะคะ ของแท้จากศูนย์เลยค่ะ ด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์ มีให้หมด มีทั้งหมดให้เลือก 24 ลายเลยนะคะ สามารถ request ตัวหนังสือหรือสวนทุเรียนหรือข้อความอะไรเพิ่มเติมได้ค่ะ บันไดข้างกันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายก็สามารถ up spec มีup spec ขึ้นมาได้นะคะ ตัวนี้ ลูกค้า up spec เป็น แบบ2 step มีไฟถอยนะคะ ด้านบนก็จะเป็น roll bar ถาด rack ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ก็การันตี เลยว่าแต่งจริงส่งจริงถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ เข้ามาดูใหม่ สามารถไปดูคลิปย้อนหลังว่า เรามีแต่งแบบไหนส่งที่ไหนบ้าง ถ้าเกิดสนใจยังไงก็โทรเข้ามาสอบถามกันเพิ่มเติมได้ค่ะ ที่เบอร์ 092-261-2342 นะคะ ปุ้ยมิซูตามใจจะนำรถหล่อๆนี้ไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปดูแลคุณพี่ลูกค้ากันนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช้ใส่แมส